สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่ใจ มีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอให้กับท่านผู้ใช้บริการห้องสมุดประชาชนออนไลน์อีกแล้วค่ะ วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความงามพระอุโบสถกลางน้ำวัดศรีคมคำ อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาค่ะ ค่ะ ถ้าพูดถึงพระอุโบสถ หลายๆท่านคงนึกถึงสถานที่ที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา หรือสถานที่ที่ใช้ในการทำสังฆกรรมของพระสงฆ์ใช่ไหมคะ แต่อุโบสถที่จะกล่าวถึงต่อไปนี้ เป็นอุโบสถที่มีความแตกต่างไปจากอุโบสถทั่วไปค่ะ คือนอกจากจะใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา และการทำสังฆกรรมของพระสงฆ์แล้ว อุโบสถแห่งนี้ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความโดดเด่นเป็นอย่างมาก ทั้งด้านสถาปัตยกรรมนะคะ ที่สวยงามไม่เหมือนใคร ภายในพระอุโบสถมีจิตรกรรมฝาผนัง ที่วาดโดยศิลปินชื่อดัง และที่สำคัญนะคะ เป็นพระอุโบสถกลางน้ำที่อยู่ติดกับทะเลสาบที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ นั่นก็คือกวานพะเยาค่ะ อุโบสถกลางน้ำนี้นะคะ ตั้งอยู่ภายในวัดศรีคมคำ หรือที่ชาวพะเยาเรียกกันติดปากว่าวัดหลวงหรือวัดพระเจ้าตะหลวงค่ะ วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ภายในอำเภอเมือง จังหวัดพะเยานะคะ ภายในวัดมีสถานที่สำคัญหลายแห่งค่ะ เช่น พระวิหารหลวงที่ประดิษฐานพระเจ้าตะหลวง พระคู่บ้านคู่เมืองชาวพะเยา และครูวิหารครูบาศรีวิชัยเป็นต้นค่ะ สถาปัตยกรรมของพระอุโบสถแห่งนี้นะคะ นอกจากจะมีความโดดเด่น เป็นสง่าอย่างมากแล้วนะคะ ก็ยังเป็นพระอุโบสถที่สร้างโดยศิลปะล้านนาประยุกต์ค่ะ ซึ่งผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานศิลปะล้านนาประยุกต์นี้นะคะ เป็นศิลปินแห่งชาติค่ะภายในพระอุโบสถนะคะ มีจิตรกรรมฝาผนังที่ท่านอาจารย์อังคารกัลยาณพงศ์ศิลปินแห่งชาตินะคะ รวมทั้งคุณภาพตะวันสุวรรณโกฏและคุณกาบแก้วสุวรรณโกฏนะคะ ซึ่งเป็นศิลปินวาดภาพที่มีชื่อเสียงเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยเป็นผู้วาดนะคะ ภาพในพระอุโบสถจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัตินะคะ ทศชาติชาดกนะคะ อย่างเช่น พระเวสสันดรเป็นต้นค่ะ เป็นภาพวาดที่มีความสวยสดงดงาม นะคะ ในด้านของ เด่นในเรื่องของสีนะคะ และก็ลวดลายค่ะ ทางด้านหลังพระประธานนี้นะคะ เป็นผลงาน ชิ้นเอกของท่านอาจารย์อังคารกัลยาณพงศ์เลยทีเดียวนะคะ แต่น่าเสียดายค่ะ ที่ ท่านอาจารย์ยังวาดภาพนี้ไม่เสร็จนะคะ จะเห็นว่าด้านข้างจะเป็นเพียงภาพร่างนะคะ ท่านอาจารย์ได้ถึงแก่กรรมไปก่อนค่ะ ค่ะ นอกจากพระอุโบสถแห่งนี้จะมีความโดดเด่นในเรื่องของสถาปัตยกรรมแล้ว ก็ยังมี ภูมิทัศน์นะคะที่ติดกับกวานพะเยาค่ะ ซึ่งเป็นบึงขนาดใหญ่ที่สุดในภาคเหนือนะคะ เมื่อท่านได้กราบสักการะ พระและชมภายในพระอุโบสถเสร็จแล้ว สิ่งที่ห้ามพลาดก็คือการเดิน มาที่ข้างหลังของพระอุโบสถเพื่อชมความงดงามของบรรยากาศนะคะ ค่ะด้านหลังนี้ก็ยังเป็น ที่ ให้อาหารปลาหรือปล่อยปลาลงในแม่น้ำกวานพะเยา ได้ด้วยค่ะ ก็จะเห็นว่าพระอุโบสถแห่งนี้นะคะ เป็น ที่ท่องเที่ยว ที่ โดดเด่นในเรื่องของสถาปัตยกรรมแบบล้านนาประยุกต์แล้ว ก็ยังมีที่ท่านได้เดินชมบรรยากาศอีกมากมายเลยนะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนท่านนะคะ ได้มา ท่องเที่ยวจังหวัดพะเยาค่ะ มา ชมนะคะ ฝีมือภาพวาดอันสวยงามของท่านอาจารย์กัลยาณพงศ์ นะคะ ศิลปินแห่งชาติ รวมถึงสักการะพระเจ้าตนหลวง พระคู่บ้านคู่เมืองนะคะ ของชาวพะเยา ด้วยค่ะ นี่คือตัวอย่างภาพจิตรกรรมภายในพระอุโบสถนะคะ สีจะโดดเด่นมากเลยค่ะ สำหรับประวัติของท่านอาจารย์ อังคารกัลยาณพงศ์นะคะ ท่านเกิดเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะคะ พุทธศักราช 2469 ค่ะ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เมื่อท่านได้ จบชั้นมัธยมจากจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ได้เข้ามาศึกษาต่อนะคะ ที่โรงเรียนเพาะช่างนะคะ และคณะจิตรกรรมและประติมากรรมมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ ท่านเป็นศิษย์คนสำคัญของ ศิลปินใหญ่เช่นศาสตราจารย์ศิลป์ ภูริศรีนะคะ อาจารย์เฟื้อหริพิทักษ์นะคะ นอกจากนี้ก็ยังได้ติดตามและร่วมมือกับอาจารย์ในด้านศิลปกรรมและโบราณคดี และประวัติศาสตร์มาอย่างต่อเนื่องค่ะ สำหรับความเป็นกวีของท่านอังคารนั้นท่านฝึกฝนมาตั้งแต่อยู่ชั้นมัธยมค่ะ และเมื่อ ออกจากมหาวิทยาลัยศิลปากรแล้วก็ได้เรียนรู้นะคะและสร้างสรรค์ทั้งภาพวาด งานบทกวีนะคะ โดยที่ได้ คุ้นเคยกับศิลปิน กวีร่วมยุคสมัยหลายคนเลยทีเดียวค่ะ ตัวท่านเองมีผลงาน บทกวีปรากฏในหนังสืออนุสรณ์น้องใหม่มหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ จนกระทั่งได้พบกับท่านอาจารย์ส.ศิวรักษ์หรือสุรักษ์ศิวรักษ์นะคะ ผู้ก่อตั้งและเป็นบรรณาธิการคนแรกของสังคมศาสตร์ปริทัศน์ บทกวีของอาจารย์อังคารกัลยาณพงศ์จึงได้พิมพ์เผยแพร่ อย่างกว้างขวางนะคะ อย่างเช่นนะคะ กวีนิพนธ์ปี 2507 นะคะ ลำเนาภูกระดึง ปี 2512 นะคะ สวนแก้ว ปี 2515 บางกอกแก้วกำสวน หรือนิราศนครศรีธรรมราช ปี 2512 นะคะ จนได้รับการยกย่องว่าเป็นกวีนิพนธ์สมัยใหม่ค่ะ ท่านอังคารกัลยาณพงศ์นะคะ เป็นผู้ที่สร้างสรรค์ผลงาน และได้ถ่ายทอดความรู้สู่คนรุ่นต่อมาอย่างต่อเนื่องนะคะ จนกระทั่งในปี 2532 ค่ะ ท่านได้รับคัดเลือกและประกาศยกย่อง จากสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ หรือกรมส่งเสริมวัฒนธรรมในปัจจุบันนะคะ ให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ ด้านกวีนิพนธ์ค่ะ ท่านอังคารกัลยาณพงศ์นะคะ ได้เสียชีวิตในวันที่ 25 สิงหาคม พุทธศักราช 2555 ค่ะ ค่ะ ถ้า นับว่าเป็นศิลปินผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ และชาวพะเยาของเราก็ได้มีโอกาส มีผลงานของท่านนะคะ อยู่ในพระอุโบสถสวยงามนะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนให้ทั้งคนพะเยานะคะ และคนต่างจังหวัดค่ะ มาชื่นชม พระอุโบสถที่สวยงามแห่งนี้ที่วัดศรีคมคำ อำเภอเมือง จังหวัดพะเยาค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณ ที่มานะคะ จากวิกิพีเดียนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ